ทักษิณ ชินวัตรปิ๊กบ้านแล้ว พี่น้อง อ้าว พี่น้องชูมือชูเบอร์ 2 หน่อย ชูมือชูเบอร์ 2 หน่อย
ภายในปีหน้า คอลเซ็นเตอร์เอาหื้อเกลี้ยงเลย เศรษฐกิจใต้ดินจะเอาขึ้นมาบนดิน คือถูกต้อง รับรองว่าอะหยังตี้ตุ๊กมาเมิน เอาหื้อเกลี้ยง รถไฟฟ้าในเมืองเนี่ยก็จะทำใต้ดินส่วนหนึ่งที่ผ่านเมือง และนอกเมืองก็ทำระดับบนดิน เพื่อจะได้ให้รถมันติดน้อยลง และจะขยายวงแหวนแหม ขยายสนามบินแหม คือเจียงใหม่เป๋นเมืองของมรดกโลก โดยเอาวัดหกเจ็ดแห่ง รวมทั้งวัดพระธาตุดอยสุเทพเป๋นมรดกโลก
ให้นายกก้องไปทำงานกับนายกอิง ให้นายกอิงได้นายกก้องไปช่วยทำงาน และเดี๋ยวพ่อนายกอิงจะมาขอคะแนนให้นายกก้อง และให้นายกก้องไปทำงานกับนายกอิง และให้นายกอิงมีนายกก้องเป็นผู้ช่วยทำงาน แล้วคนเชียงใหม่ก็เลือกนายกก้องเพราะรักนายกอิง และพ่อนายกอิงก็จะมาหาคนเชียงใหม่ให้เลือกนายกก้อง เอานายกก้องไปช่วยนายกอิง
ปิ๊กบ้านมาหาพี่น้อง
ผมฮักเมืองเจียงใหม่ ผมเกิดเจียงใหม่ แม่คนสันทราย ป้อคนสันก๋ำแปง เพราะฉะนั้นความห่วงใย ความอยากเห็นพี่น้องมีชีวิตที่ดี บ้านเมืองเฮาเป๋นบ้านเมืองตี้บ่ค่อยมีเจ้าภาพ ผมเลยรับอาสาเป๋นเจ้าภาพ เสือกทุกเรื่องเพื่อประชาชนกิ๋นดีอยู่ดี คนเฮาก็ต้องเลือกใจ๊คนเนาะ ใจ๊เพื่อไทยนั่นแหละ อย่างใดก็มาแก้เศรษฐกิจทุกเรื่อง เมื่อใดเศรษฐกิจแย่นะ มีใผแก้ได้นอกจากเพื่อไทย
แล้วพวกเรามัวแต่ตอนยอน ตะตอนยอน ตะตอนยอน ตอนยอน ตอนยอน คนอื่นเขากากลับบ้านนอน เรายังตอนยอนอยู่หน้าหน่วย ขอเสียงหน่อย เบอร์หยัง เบอร์หยัง
บางทีอู้ยองอ่ะ อู้ลื้อ ว่าภาษามาลินนาลินตา ตี๋นแสดอยากจอดมานั่น ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตคนละหมื่นเนี่ย ทยอยไปเรื่อยๆ คนกลุ่มเปราะบางได้ไปแล้ว คนที่อายุเกิน 60 ก็จะได้ หลังจากนั้นพอเทคโนโลยีซอฟต์แวร์เรียบร้อย ก็จะทยอยแจกตี้เหลือหมด สรุปแล้วตี้รัฐบาลเพื่อไทยสัญญาอย่างไว้ ทำหมด แต่เพียงแต่ว่ากลไกต่างๆ มันหื้อจ๊าไปหน่อย PM 2.5 ตี้มันทำหื้อเจียงใหม่เสียจื้อ ปี๋หน้าเนี่ยเอาหื้อจบหลายเรื่อง เรื่องสินค้าจีนเหมือนกั๋น นายกอิงก็สั่งไปแล้วว่า ต้องหื้อมีมาตรฐานหนึ่ง อันที่สอง ต้องเสียภาษีในประเทศไทย ผมชอบสุย ชอบนักโต๊ะ ปี้น้องสันก๋ำแปงต้องสุยผมนักๆ สุยผมนักๆ โดยเลือก สว ก้องเนี่ย คือเป๋นนายก อบจ. แหมสมัยนึ่งได้คะแนนนักๆ เอาหื้อท่วมท้นเลย ก้องฮู้งานแล้วบ่ต้องเสียเวลาศึกษา ทำต่อได้เลย 4 ปี๋เนี่ย ปุ๊บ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  เอาหื้อเรียบร้อย